ได้ยินข่าวคนใกล้ตัวเนี่ยเสียที่เสียนาเนี่ยหลายสิบไร่เพราะว่าการพนันออนไลน์อยากจะบอกตรงนี้เลยนะครับใครที่กำลังเล่นอยู่ก็ตามหรือคิดจะเข้าไปในวงการนี้ก็ตามเนี่ยจากใจโปรแกรมเมอร์นะมึงไม่มีทางชนะเจ้าของแพลตฟอร์มได้หรอกรอบที่มึงได้รอบที่มึงเสียมันไม่ใช่โชคชะตา มันถูกกำหนดไว้แล้วไม่มีใครที่เขาจะเปิดเว็บพนันขึ้นมาแล้วให้ตัวเองขาดทุนให้ตัวเองเสียหรอกแล้วมันไม่ใช่ที่แหล่งทําธุรกิจไม่ใช่ที่จะใครจะไปตามหาความฝันสร้างเนื้อสร้างตัวไปขุดทองได้ไม่มีมีแต่ความมอมเมาไร้สติเอาเงินไปให้เขาได้มาเยอะก็เสียคืนหมดขนาดไฮโลยังมีรีโมทเลยไอสัตว์พิกสเป็นเอี่ยวได้เลย